วันนี้ก็มีนักวิเคราะห์ออกมาวิเคราะห์นะว่า โอกาสเนี่ยที่ เหรียญมีม อาจจะเป็นดอทชิบะหรืออื่นๆ จะเป็นตัวผลักดันให้ เหรียญใหญ่นะครับอย่าง Bitcoin อาจจะเป็นตัวที่พลิกและตั้ง เข้าสู่ตลาดกระทิงเลยก็ได้เดี๋ยวเราไปรับชมในตัวคลิปนี้ด้วยกัน มูลไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon นะครับวันนี้เรามาติดตาม เนื้อหาเกี่ยวกับเหรียญมีมต่างๆรวมถึง SHIBA INU ด้วยแล้วก็ภาพรวมของตลาด นะครับของ SHIBA INU และเหรียญมีมต่างๆซึ่ง ในเนื้อหานี้ก็จะมีการพูดถึง ตัวของ ELON นะครับเดวิดกุชินเตนสองคนนี้พลาดไม่ได้ แล้วก็ พูดเรื่องของ Shibarium แล้วก็เหรียญที่อยู่ในเครือข่ายชิบะคือ LEACH นะครับ ก็เติบโตอย่างมากในช่วงนี้เพราะว่า Shibarium กำลังจะมานะครับ แต่สิ่งที่น่าสนใจสำหรับ ในเรื่องนี้นะครับนั่นก็คือ ELON MUSK นี่แหละ นะครับเขาก็ ถือว่าเป็นข่าวแรกนะครับ ซึ่งเขาได้สัญญานะครับหลังจากเขาครอบครอง บริษัท Twitter นะครับ ซึ่ง ELON MUSK เนี่ย ก็ได้ยืนยันก่อนหน้านี้ว่าผู้ที่สามารถสร้างนะครับรายได้จากบนเนื้อหา Twitter ฉะนั้นเขาบอกว่า Dogecoin จะมีการเคลื่อนไหวยอดเยี่ยมในตอนนั้น นะครับ ก็คือกล่าวไว้นั่นแหละ ฉะนั้นผู้ใช้ Twitter ในวันเสาร์นะครับกล่าวแสดงผลต่อทวิตเนี่ยประมาณ เกิน1ล้านเป็นครั้งแรกนะครับแต่ปัญหาก็คือเขาเนี่ยไม่รู้วิธีจะสร้างรายได้ ฉะนั้นการแสดงผลทวิตเนี่ยถึงประมาณ 1.37 ล้านและเพิ่มขึ้นถึง 102.8% ในคำพูดตรงนี้นะครับเขาพูดว่าฉันรู้ว่าคนส่วนใหญ่จะทำสิ่งนี้ตลอดเวลานะครับแต่นี่เป็นครั้งแรกที่ฉันทำเงินเป็นล้าน ตอนนี้คำถามคือฉันจะเปลี่ยน เป็นดอลลาร์ได้อย่างไรโอ้โหอันนี้เป็นกึ่งกล่าวนะครับ ซึ่งก็มีอีกคนมากล่าวคือบิลลี่มาคัสนะครับผู้ก่อตั้ง Dogecoin หรือใช้นามว่าชิเบโตชินากาโมโตะนะครับก็ตอบเพื่อชี้แจงนะครับเกี่ยวกับการคิดหาวิธีเปลี่ยนทวิตให้เป็นเงินได้หรือไม่ ก่อนนี้กล่าวถึง Dogecoin นะครับฉะนั้น ELON MUSK นะครับตอบ ว่าทีมงานเนี่ยกำลังทำงานเพื่อช่วย ให้ผู้ใช้ Twitter สามารถสร้างรายได้เนื้อหาของตนนะครับและคำตอบของมาร์คเนี่ยทำให้เกิดการสนทนาในข้อนี้ด้วย นะครับโดยมีกะ หลายคนเนี่ยพยายามนะครับ หารายได้ทางอ้อมแบบต่างๆนะครับเราก็ผู้ใช้ตอบว่าสามารถรับ Dogecoin ได้หากไม่ใช่คำสั่ง อันนี้ก็ ELON MUSK โพสต์ในวันที่ 18 กุมภาพันธ์ ปี 2023 ฉะนั้น ELON MUSK ก็ออกมากล่าวนะครับบอกว่าใครสามารถสร้าง เนื้อหานะครับ ก็อาจจะได้ เงินเป็นดอทแทนนะครับฉะนั้น ดอทก็กลายเป็นสิ่งที่ มีค่านะครับที่จะใช้ในการแลกเปลี่ยนบน Twitter เพราะตอนนี้ คนใช้ Twitter เยอะขึ้นนะครับในการอัปเดตข่าวสารเนาะแม้กระทั่งคริปโตนะครับก็เติบโตใน Twitter เนี่ยค่อนข้างมาก นะครับ ฉะนั้น Twitter เนี่ยเป็นส่วนหนึ่งนะครับที่ทำให้ คริปโตเนี่ยนะครับเข้าหา กลุ่ม ของชาวคริปโตเนียนมากขึ้นนะครับชาวคริปโตเนียนอะไรอย่างเงี้ยนะครับจะหาอะไรก็หาบน Twitter นั่นแหละ นะครับหาข่าวอย่างเงี้ยนะครับ ก็เป็น ช่องทางที่ ดีที่สุดละกันนะครับในการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นก็ช่องทางผ่าน Twitter ถ้า Twitter นะครับเริ่มที่จะมีการกาว Dogecoin มากขึ้น อีกหน่อยเนี่ย ก็อาจจะทำให้ Twitter เนี่ยเหมือน YouTube ก็ได้นะ อันนี้ผมกาวนะผมไม่รู้นะว่า ELON MUSK จะทำถึงขั้นนั้นหรือเปล่า แต่ตอนนี้นะครับรู้สึกว่า ELON MUSK เนี่ยเริ่มทำ แบบ TikTok บน Twitter แล้วนะครับคือเป็นวิดีโอสั้น น่าสนใจนะถ้าเกิดมีคนออกมากาว Dogecoin นะครับหรือมีคนออกมาทำคอนเทนต์เกี่ยวกับ Dogecoin หรือมีคนทำคอนเทนต์เกี่ยวกับคริปโต แล้ว Twitter จะจ่ายเป็น Dogecoin ให้เนี่ย โอ้โห คราวนี้ คนนะครับจะแบบ ตาตื่นตาแหกเลยนะครับว่าโอ้โห สามารถสร้างรายได้ได้ขนาดนี้แล้วคริปโตจะเติบโตในอนาคตด้วย นะครับ ฉะนั้น อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่จะเป็นโปรเจกต์ใหญ่ของ Twitter นะครับ ถ้าเกิด Twitter เริ่มทำให้คนเนี่ยสามารถสร้างรายได้ได้ คนก็จะใช้ Twitter มากขึ้นนะครับก็จะมีส่วนแบ่งจาก TikTok เลยเพราะ TikTok อัปโหลดได้แต่วิดีโอสั้นนะครับแต่ถ้าเกิด Twitter เนี่ย สามารถที่จะดึงคนที่เป็นกลุ่มของชาวคริปโตเนียนไปได้ น่าดูเหมือนกัน แล้วก็มีอีกคนออกมากล่าวนะครับก็คือเดวิดกุชินเตน สองคนนี้เจ้าพ่อเจ้าแม่กาว ดอทอยู่แล้วนะครับ กาวเป็นชีวิตจิตใจโดยเฉพาะชิบะคนนี้ชอบชิบะมากแต่วันนี้เขาก็ออกมากาวดอทด้วย แล้วเขาก็หวังนะครับว่าเหรียญมีมเนี่ย มันจะเป็นอีกตัวหนึ่งที่จุด ประกายทำให้ เหรียญใหญ่อย่างบิตคอยเข้าสู่ตลาดกระทิง วันนี้ทางเดวิดกูชินเตนก็ได้ทวิตอย่างสนุกสนานนะครับเหรียญมีมกำลังกลับมามีชีวิตอีกครั้ง นะครับมีมโทเก้นจะกลับมามีชีวิตอีกครั้ง เดวิดกูชินเตนก็โพสต์ในวันที่ 18 กุมภาพันธ์ปี 2023 ฉะนั้นก่อนหน้านี้นะครับเดวิดกูชินเตนก็ เดิมพันกับเหรียญมีมเนี่ย2เหรียญอยู่แล้วคือ Dogecoin กับชิบะนะครับ ฉะนั้นเขาบอกว่าในสัปดาห์นี้เขายัง กล่าวถึงการ ที่ Dogecoin นะครับแล้วก็ FLOKI นะครับ ซึ่งอยู่ในช่วงของ การแสดงผลของการเติบโตโดยเฉพาะ FLOKI เนี่ย เขาบอกมีการเติบโตถึง 90% ด้วยกันแปลว่าตอนนี้นะครับ เดวิดกูชินเตนมองของเรื่องของ FLOKI ด้วย และ Twitter นะผมก็มองเรื่องของ FLOKI ด้วย ดีไม่ดีนะครับเขาจะใช้ Doge กับ FLOKI นะ ในการที่จะแจกรายได้ให้กับคนนะ คึกคืนมากนะครับ ฉะนั้น เขาก็เห็นนะครับว่าเหรียญมีมอย่างชิบะตอนนี้นะครับก็อยู่ที่ 0.04 ตัวนะครับ 1,039 นะครับโดยเฉลี่ย คือการซื้อขายอยู่ในโซนนี้ นะครับเขาบอกว่ามันก็เติบโตได้อีกแหละ แล้วก็ เราก็เห็นนะครับว่า ช่วงนี้ELON MUSK ก็ผลักดัน FLOKI อย่างเต็มที่ นะครับ และเขาบอกว่า SHIBA INU เนี่ยอาจจะทำราคาได้ถึง 0.01 ดอลลาร์ ถ้าโมเมนตัม Ethereum กับ Doge นะครับดีๆเนี่ย อาจจะเป็นไปได้ที่จะถึงนะครับรวมถึง FLOKI ถ้าเกิดชิบะมาถึงขนาดนี้ FLOKI คงไป10 ดอลลาร์แล้ว นะผมก็ว่าประมาณนั้นนะครับ ซึ่งเราก็ต้องดูกันต่อไป อ่ะเรามาดูข่าวที่3กันนะครับนั่นก็คือตอนนี้กระดาน xt.com นะครับ เขาก็รับเหรียญLEACH แล้วนะครับที่เป็นสายจูงอะนะ เป็นเหรียญอีกตัวหนึ่งที่อยู่ในระบบนิเวศของ SHIBA INU นะครับ ตอนนี้ก็ราคาแรงมาก นะครับ ซึ่งเขาได้ทำการ เปิดเทรดนะในวันที่17นะครับซื้อขายเนี่ย นะครับก็ ช่วงนี้ เราก็เห็นนะครับว่าทาง XT เนี่ยเขาก็พยายามลุกเต็มที่ ถ้าเกิดใครสนใจก็สามารถสมัครกระดาน xt.com ได้ ในใต้คลิปนี้นะครับ อยากที่จะเทรดเหรียญ LEACH ก็สามารถไปได้ทั้ง Gate.io ทั้ง LEACH เลย นะครับ เพราะว่าเหรียญเหล่านี้พุ่งขึ้นเรื่อยๆนะครับ แล้วก็น่าจะ ถือว่า ยังเป็นเหรียญกลางน้ำอยู่นะตอนนี้ ก็สามารถซื้อได้นะครับ ก็ยัง list อยู่ไม่กี่กระดานนั่นแหละ นะครับ เอาว่าเป็น list ก่อนจะเข้ากระดานเยอะๆแล้วกันในเหรียญ LEACH นะ เพราะผมเห็นแต่ใน gate.io นะครับ ก็ครั้งนี้เพิ่งจะเห็นตัวของ xt.com ในการ list เหรียญนี้นะครับ ต้องดูด้วยกันนะ เพราะว่าวันนี้ราคาก็เหรียญ LEACH ก็แรงนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับก็ พุ่งจากระดับต่ำสุดนะใน 24 ชั่วโมงอยู่ที่ 430 ดอลลาร์นะครับ สูงสุดคือ 653 ดอลลาร์ และแม้ว่า LEACH จะลดลงเล็กน้อยนะครับ แต่สินทรัพย์คริปโตก็มีการเพิ่มขึ้นถึง 30% ใน 24 ชั่วโมง ก็ลองดูได้นะครับ เพราะว่า XT ก็มีเหรียญ Bone ด้วย กระดานอย่าง Bitget ก็มี เหรียญ Bone ด้วยนะครับ เพราะตอนนี้หลายกระดานเริ่ม list เหรียญ ที่เป็นเหรียญมีมากขึ้นนะครับ เราก็เก็งกำไรกันว่าเหรียญไหน จะไปนะครับ เข้าสู่กระดาน Binance หรือว่าเป็นกระแส แทน ตัวของ Luna Classic ในปีนี้นะครับ เขาก็เลยมองเอาไว้ในหลายๆเหรียญ แล้วก็ข่าวสุดท้ายนะครับ นั่นก็คือ Solution Shibarium Layer ที่ 2 ก็ได้รับการส่งเสริมจาก Swap Zone นะตรงนี้ ใน Pages นะครับ เพื่อรวม Shibarium เข้าด้วยกันนะครับ ฉะนั้นเมื่อวานนี้ Swap Zone ก็แสดงความตื่นเต้นนะเกี่ยวกับ SHIBA INU ใน layer ที่ 2 ของบล็อกเชนนะครับ และให้คำมั่น ว่าจะสนับสนุนและรวม Shibarium นะครับ เข้ากับแพลตฟอร์มของตนอย่างเต็มที่ นะครับ อันนี้ก็มีการ พูดไว้บน Twitter ของ Swap Zone ด้วยในวันที่ 17 กุมภาพันธ์นะครับ ซึ่ง Swap Zone ตอนนี้ ก็มีการ list เหรียญทั้ง SHIB ทั้ง Bone ทั้ง LEACH แล้วนะครับ แล้วก่อนหน้านี้ Atomic ก็ประกาศจะสนับสนุนเหมือนกันนะครับ เรื่องของ Shibarium นะ Shibarium ก็ถือว่าเป็นเนื้อหอมมากๆนะครับของปีนี้ ฉะนั้น ปีนี้ อย่าลืมนะครับคือ FLOKI ตอนนี้เป้าเขาเริ่มชี้ละคือ FLOKI นะครับ คุณเดวิดกูชินเตนเนี่ย ออกมากล่าว FLOKI นะครับ ผมเชื่อว่า FLOKI จะไปแรงแน่ นะครับ แค่ ฝั่งของ Ethereum หรือชิบะขยับเนี่ย แล้วรวมถึง DOT ด้วยนะ คือ FLOKI ได้อานิสงส์แบบเดียวกับชิบะเลย นะครับ ซึ่งมันจะเป็นชิบะตัวต่อไปหรือเปล่า ซึ่งในข่าวไม่ได้ระบุ นะครับแต่ เขาเชื่อว่าการกาวโดยตรงจาก ELON MUSK เนี่ย คือไม้ผัดตัวต่อไปจาก Dogecoin นะครับ เราก็ต้องดูด้วยกันว่า เส้นทางของ FLOKI เป็นยังไง เพราะว่าในช่วงแรกนะครับ ของ Dogecoin เนี่ย ELON MUSK เนี่ยติดปัญหาเรื่องของการโอนธุรกรรมถึงแม้จะถูก นะครับ Dogecoin โอนธุรกรรมได้ถูก ขึ้น แต่ความเร็วไม่ได้เกิด ก็เลยทำให้เกิด โจทย์นะคะว่า เฮ้ยถ้าเกิด ใช้เหรียญนะครับหรือไอ้ Dogecoin เนี่ยใช้เหรียญนะครับ ไปอยู่ใน Ethereum เนี่ย มันจะสามารถทำธุรกรรมได้เร็วขึ้นเพราะ Ethereum มันเป็น Proof of Stake นะครับ ความ ในการทำธุรกรรมมันคล่องแคล่วกว่า Proof of Work นะครับรวมถึง Proof of Work ก็สูญเสียพลังงานเยอะเพราะว่า Dogecoin มันอยู่ใน Litecoin แต่เอาแหละ เหรียญผลประโยชน์ตรงนั้นมันอยู่ Litecoin นะครับ อยู่กับในกลุ่มของเครือข่าย Litecoin นะครับมันก็คงข้ามไปไม่ได้ นะครับ แต่ตอนนี้ มันมีเหรียญหนึ่งนะครับที่เขาพยายามพูดมากเลยคือ FLOKI เนี่ย อาจจะเป็นตัวแปรบางอย่างนะครับที่จะเอามา ใช้ควบคู่กับ Dogecoin ก็ได้เพื่อลบจุดด้อยของ Dogecoin นะครับ ก็ FLOKI เนี่ยแหละ ก็ต้องดูด้วยกันนะครับว่าทิศทางจะเป็นเช่นไร แต่ผมเชื่อว่า FLOKI จะ มาชดเชยบางอย่างของ Doge แน่นะครับเพราะ Doge เนี่ย ปัญหามันเยอะเหมือนกันนะครับเพราะมันเป็นฝั่งของ Proof of Work การทำธุรกรรมความจุอะไรเนี่ยมัน บล็อกเชนมันล้าหลังกว่าของ Ethereum ถ้าเกิดจะมาทำเป็นเว็บ 3.0 เนี่ย อาจจะต้องรอ Bitcoin Lightning นะครับ Bitcoin Lightning เนี่ยน่าจะต้องรอตรงนั้น ก็เลยทำให้ FLOKI อาจจะเป็นโจทย์ถึงแม้ว่าเมื่อก่อนเนี่ยจะมีเหรียญอย่าง เขาเรียกว่า Dog Chain นะครับ ก็ไม่ได้ถูกกาวจาก ELON MUSK อะไรนะครับเหรียญตัวนั้น ที่เป็น Dogechain นะครับ ฉะนั้น FLOKI เนี่ยถูกกาวโดยตรง ผมก็เลยเชื่อว่า FLOKI เนี่ย จะมาแน่ นะครับ มันน่าจะเป็นเหรียญอะไรที่ ที่ตอนนี้นะครับมันเป็นเหรียญเริ่มจะเป็นเหรียญแมสแล้ว และน่าจะดังมากในปีนี้ นะครับ ผมเชื่ออย่างนั้น นะครับว่า FLOKI มาแน่ ก็สำหรับวันนี้นะครับเราก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้รับชมในคอนเทนต์นี้ด้วยกันฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งกดปุ่มติดตามนะครับเราก็มีช่องทางที่สำคัญคือไลน์กลุ่มเราชื่อ Cryptocurrency Community นะครับ แล้วก็ เราก็ฝากนะครับเราก็มีกลุ่ม FLOKI ใต้คลิปนี้แล้วก็ชิบะด้วย นะครับซึ่ง อย่าลืมศึกษาข้อมูลก่อนการลงทุนนะครับและการลงทุนมีความเสี่ยง แล้วผมอยากบอก คำตรงนี้นะครับขยายความจากเดวิดกูชินเตน ซึ่งเขาบอกว่า เหรียญมีมในปีนี้ที่จะดัง ต้องมีสักเหรียญดอทชิบะหรือ FLOKI และสิ่งนี้นะครับจะทำให้ เมาเนี่ยเข้ามานะครับและจุดประกายเหรียญใหญ่ๆอย่างบิตคอยอย่างเหรียญใหญ่ๆอย่างตัวอื่นแน่นอน เพราะเหรียญมีมเนี่ย คือ เหรียญของเมานะครับถ้าวงการคริปโต ไร้เมานะครับมันก็จะเป็นแบบนี้แหละ <laughs> แบบตั้งแต่เดือนมกราถึงกุมภามานะครับนั่นก็คือ มันไม่มีกระแสหรือเชื้อไฟในการเติมให้คริปโตนะครับเกิดความคึกคืนและคึกคัก ข้อมูลโดยทั่วไปก็มีอยู่ประมาณนี้แล้วเราก็หวังว่า FLOKI ชิบะ Dogecoin จะ go to the moon ไปด้วยกันและพอร์ตการลงทุนของท่าน จะ moon ไปด้วยกัน กับช่อง Coin New Moon สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ กิจกรรมสำหรับกระดาน Bitget นะครับก็มี เปิดให้สำหรับ คนที่อยู่ทางฝั่งของ Southeast Asia นะครับเอเชียตะวันออกเฉียงใต้โดยเฉพาะนะครับคือการหมุนวงล้อและรับรางวัลใหญ่ได้เลย เวลานะครับคือเริ่มต้นคือ31มกราคม นะครับเวลาประมาณ5ทุ่มนะครับถึงประมาณ28กุมภาพันธ์นะครับเวลาประมาณ 4 ทุ่ม 59ก็เข้ามาร่วมกิจกรรมกันได้นะครับผมจะ ทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปถ้าสนใจนะครับเพราะอันนี้จะเป็นกงล้อนะคือคุณเนี่ยสามารถเข้าไปร่วมกิจกรรมได้แล้วพอเวลาร่วมกิจกรรมล้อมันก็จะหมุนนะครับขึ้นอยู่กับว่าคุณจะได้เหรียญ ประเภทไหนก็จะมี USDT นะครับมีเหรียญ ของ Bitget ด้วยนะครับมีเหรียญ น่าจะเป็นของ Bitcoin ด้วยอะไรพวกนี้นะครับลองเข้าไปดูนะลองเข้าไปร่วมกิจกรรมด้วยกัน สำหรับวันนี้เราก็ขอบคุณทุกท่านอย่าลืม Bitget นะครับ Bitget คือที่ที่มี Copy Trade และมีกิจกรรมมากมายซึ่งเป็นกระดานที่ผมว่า อีกหน่อยจะติดระดับ tier หนึ่งแน่นอน